สวัสดีครับเรียบร้อยดีนะทุกคนคุณยายขออนุญาตไลฟ์สดอยู่นะ
ค่ะ
เป็นไงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบสี่ค่ะ
โอ้ยเก้าสี่เหรอ
ค่ะ
ยังแข็งแรงเลยนะ
เดินหลานลูกพลตรีทหารขำนิรันดร์
อ๋อเฮ้ย
อดีตผู้แทนอยู่นี่
ท่านทหารกับมิลานนี่นะ
บ้าน บ้านนี้ค่ะบ้านนี่ลูกเขย
โอ้โห อันนี้ บุคคลในตำนานเลยนะ
ค่ะผู้ศาสตราจารย์เฉลิมมากนวลพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
โอ้โห อ๋อยินดีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เนี่ยลูกสาวพลตรีทหารขำนิรันดร์
ลูก โอ้ยผมได้ยินชื่อท่านมานานแล้วนะเนี่ยโอ้ครับโอ้ก็แข็งแรงนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะ
เก้าสิบสี่ ค่ะ เชียร์ท่านอยู่เชียร์ท่านอยู่
ขอบคุณนะครับช่วยกันครับ
เนี่ยน้องน้องสาวเขาเป็นคนทำคลอดคุณชัชชาติตอนสมัยที่
โรงพยาบาลกลางนะ
คลอดที่
ไม่โรงพยาบาลยาสูบค่ะ
โรงพยาบาลยาสูบเออใช่ผมคลอดโรงพยาบาลยาสูบ
เอออาจารย์ถ่ายรูปไหมคะ
โอ้โหตายแล้วนี่
เขารู้จักกับ
น้องสาวทำคลอดผมด้วย
บอกมาสิบอกคุณแดนมา
กราบเลยครับคุณแม่
นี่ล่ะเชียร์คุณชัชชาติอยู่คนมาเลือกตั้งเขาเลือกคุณ
โอเค ได้ครับคุณยายเอาคุณยาย
ทำคลอดคุณชัชชาติ เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะพลเรือตรีทหารท่าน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 เป็นสสด้วยป่ะนะ
เป็นสส
สส
ใช่ไหมที่ท่านพูดอะไรในสภาท่านอันหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
หลายสมัยเลย
สสเขตเนี่ยฮะ
หลายสมัย
เออใช่ท่านแบบมีประวัติ
ท่านไปเมืองจีน
ประวัติเลื่องลือเลย
ไปคอมมิวนิสต์
โอ้ดีครับนี่เป็นน้องสาวนะขออนุญาตถ่ายไลฟ์สดนะ
ท่านไปรู้จักคอมมิวนิสต์ลูกสาวลูกสาวค่ะ
อ๋อลูกสาว
ค่ะลูกสาวคนโตเก้าสิบสี่ค่ะ
อายุเก้าสิบสี่แล้ว โอ้แข็งแรงฮะ
ค่ะ
แล้วมีละมีลูกกี่คนนะเนี่ย
สามคนนี่คนโตค่ะ
โอ้โหนี่ลูกนี่ขนาดลูกเนี่ยโอ้โหยินดีเลยครับ ก็เป็นหลานหลานตา
ครับ
หลานตาพลเรือตรีทหารขำหิรัน
ครับเจ็ดสิบแล้วครับ
พวกเราลองลองไปดูประวัติพลเรือตรีทหารขำหิรันนะท่านก็มีประวัติเนาะ
คุณยาย ท่านมีประวัติแล้วก็ท่านทำหนังสืออาจารย์ใหญ่ที่ยกร่างให้แผ่นร่างหัก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เออผมเคยอ่านหนังสือท่าน
ท่านหมอเขาบอกว่าเป็น บุคคลที่มีความซื่อสัตย์ที่สุด
อ๋อใช่ครับ ท่านเป็นประธานสภาไหมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่ว่าจำได้ว่าท่านเออเออเออโอเคครับยินดีครับคุณยายแข็งแรงนะ
สมัยโคโตหมงสมัยโคโตหมง เดี๋ยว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 ให้น้องเขามามาบอก
โอ้แข็งแรงมาก
ที่เขาทำคลอดคุณชัชชาตินะ
อ๋อน้องสาว
พยาบาลค่ะหมอเสริมเป็นคนทำ
โอ้โห เออใช่หมอเสือโรงพยาบาลยาสูบโอ้โหวันนี้ได้ประวัติอะไรเนี่ยโอ้โหวันนี้ลงพื้นที่ดีนะได้เจอ
ตำนานตำนานเขาเรียกคุณชัชชาติแบบเขาทำคลอดกับมือเขาเชียร์เต็มที่ฝาแฝดค่ะ
ฝาแฝดนะ ยังอยู่ยังนอนหลับอยู่เหรอ
อ่าป้าให้ทำตื่นตั้งแต่ตีห้าทำ
อ๋อ
ทำกับข้าว
แล้วคุณยายแข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรงครับเก้า
เดินไปตลาดอยู่ไหมเนี่ย
ห้าห้าไปค่ะ
โอ้โหไหนฝากสวัสดีผู้ชมหน่อยแนะนำ
ทำกับข้าวเองค่ะ
แนะนำเคล็ดชีวิตให้ผู้ชมหน่อยเนี่ยว่าเป็นไงบ้าง
ก็เราซื้อไม่ซื้ออาหารทานเราทำกินเอง
อ้าวเหรอทุกวันเลย
อ่า ทุกวันเลย
เหรอครับแล้วออกกำลังกายไหม
เช้าทำใส่บาตรออกกำลังกายเดินไปมาตลาดนี่
โอ้ น่ารักมากเลยคุณยาย
ค่ะแม้ยินดีที่สุดที่ได้พบท่าน
แข็งแรงนะ โอ้ยผมต้องยินดีดิครับ
ผู้ทำงานผู้ทำงานตั้งใจมาจะ
อ๋อครับ ช่วยกันนะน้ำท่วมเยอะเหรอตรงนี้
ช่วยเหลือประชาชน ก็ไม่ท่วมค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะคนทำคลอดคุณชาติชาติ
นี่คนทำคลอดผมไหมนี่
แม่
ขออนุญาตถ่ายไลฟ์สดนะครับ
โอ้เชิญค่ะ
โอ้ย
รู้จักคุณ
ตอนนั้นเป็นฝาแฝดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตกใจว่าจะออกมาเป็นสองคน
โอ้ใช่ค่ะแล้วคุณหมอแนะนำให้คุณพ่อเนี่ย พาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุนมา
อ่าได้สองคนเลยไง ตอนแรกเขาไม่รู้สมัยก่อนไม่มีอุลตราซาวด์
อ่า
เออเขาเลยออกมาสองคนเลยตกใจกันใหญ่
เราได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติดีใจดีใจค่ะเจอกัน
นะครับคุณคุณยายเป็นพยาบาลนะครับ
ใจพยาบาลเป็นพยาบาลประจำห้องอ่า
เป็นพยาบาลนะครับโรงพยาบาลยาสูบนะ ใช่คุณแม่ผมก็อยู่โรงพยาบาลยาสูบโอ้ยวันนี้เจอ
ถ่ายภาพไหมคะ
ผู้มีพระคุณอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพคู่กันหน่อย
เชิญเลยค่ะเชิญเชิญคุณยายเลย
น่ารักมากเลยโอ้วันนี้เป็นวันที่ดีนะวันที่ดีที่เราได้เจอ คุณยายสองท่านเนาะ
ยินดีมาก
คุณยายอายุเท่าไหร่นะคุณยายพยาบาลเนี่ย
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสี่
เก้าสิบสองเก้าสิบสี่ค่ะ
เก้าสิบสี่เก้าสิบสองโอ้น่ารักมาก ขอบคุณนะครับคุณยาย
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อก๊อฟถ่ายด้วยได้ป่ะ
ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ของผมของของก๊อฟป่ะ
ใช่ค่ะกล้องก๊อฟค่ะ
โอเคดีครับ
แล้วมาแจกมั่งนะคะลูกจะได้เป็นที่ระลึก
ได้ครับเดี๋ยวแวะมาให้ครับ
ใส่กรอบเอาไว้เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวต้องไปบอกคุณแม่ผมแม่ผมคงดีใจแย่เลยโอ้ดีนะครับคุณยาย
แล้วคุณพ่อท่านยังอยู่ไหมคะ
คุณพ่อเสียไปยี่สิบปีแล้วครับ แข็งแรงนะครับกราบลานะครับ มีอะไรให้รับใช้เชิญครับอ๋อนี่นะ
พระคุณนะช่วยเหลือประชาชน
เนี่ยหนังสือพลเรือตรีทหารขำยัน
เนี่ยพลเรือตรีทหารขำหิรันเป็นคุณพ่อของคุณยายทั้งสองเป็นคุณตาของของพ่อตานะโอ้
พ่อตาก็พ่อตา นี่พ่อตายกเขย
เก่าแก่
นี่หนังสือที่ผมผมเขียนเองครับแล้วก็เฉลิม
อ๋อครับดีครับ
ให้ให้ให้
มากนวลอาจารย์มันสมเด็จ
คุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บหูหนังสือเก่าเก็บเถอะเดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะ
นี่มันนี่เนี่ยมีมีมามอบมอบมอบ
อันนี้ที่ระลึก
อ๋อได้ครับ
ให้เลยครับ
ประวัติพลเรือตรีทหารขำ
โอ้โห
นี่นี่ผมเขียนเองนะ
นิรันดร์
ครับขอบคุณนะครับ
อดีตมัน
อย่าไปทิ้งนะคะ
ผมชื่อเฉลิมมากนวลนะ
ไม่ทิ้งโอ้โหทิ้งได้ไงคุณยาย โอ้โห
เอาไว้อ่านเป็นที่ระลึก
นั้นกราบลานะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค เออคนนี้ใคร
แข็งแรงแข็งแรง
หลานเหรอโอ้โหรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วมั้งเนี่ย
หลานค่ะหลาน
หลานนะ
เหลนเหลน
เหลนท่านท่านกิจเหลนท่านทหาร โอเคแข็งแรงทุกคนนะครับสู้ๆนะ นี่อยู่มานานยังไงเนี่ย
ขอบพระคุณมากที่มาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
หลังสงคราม
โอ้โห
อยู่ที่นี่มา
แต่ท่านก็อยู่ทหารเรือตรงนี้ใช่ไหมพลเรือตรีทหาร
เปล่าท่านเป็นผอผบนย
อ๋อแต่ไม่เกี่ยวโยธินเลย
ห้าสี่สี่กองกองพันที่สี่ที่ห้าอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
ปฏิวัติ
คุณยายยังความจำดีมากเลยนะ
ขออีกภาพหนึ่งนะคะ สมองดีตาหูดี
เออดีมากเลยเนี่ยแข็งแรงเลยครับแล้วเดินไปไหนมาไหนบ้างไหมฮะ
นะคะตลาดค่ะทำ
ไปตลาดแถวนี้นะ
ทำกับข้าวใส่บาตรทุกวัน
เดี๋ยวให้อาจารย์อยู่ตรงนี้เลยก็ได้
โอ้ยสาธุครับสาธุครับแข็งแรงครับมีกันสองคนพี่น้องเหรอฮะ
ค่ะสามคนคนภรรยาคน
อ๋อสามพี่น้องสามไม่เถาเลยผู้หญิง
ค่ะสามสาว
น่ารักมากเลย
ขออีกรูปหนึ่งนะคะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหนึ่งนะมามามา มาผมขออนุญาตอ่าอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะโอเค
อ่า อ่า
เอาค่ะ
เชิญเลยครับเห็นไหมเอาหลานด้วยคุณหลานด้วย
ขอรูปแนวนอนนะคะ โอเคขอบ
ครับพวกเราลองไปดูประวัติท่านพลเรือตรีทหารขำหิรันนะครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
อ๋อช่วยกันนะครับคุณยายขอบพระคุณนะโอ้นี่ชื่นใจ
ปลอดภัยทำประโยชน์ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ
ได้จ้ะ ไม่น่าเชื่อนะมาเจอกันได้ไงเนาะเออ
ก็ดีใจนะคะได้กลับมาทำงาน
มาเจอคนทำคลอด โอ้
มาเจอคนทำคลอด
อะไรนี่ เสียงอะไรนี่โทรศัพท์มาเหรอ
เขารีบให้มาถ่ายรูปเขาไลฟ์สดมา
อ๋อ อ๋อมาเลยเอาถ่ายก่อน
ถ่ายไหมคะ
ถ่ายค่ะถ่ายให้หน่อย
มาค่ะ
มา
นะคะ
แต่กับถ่ายให้
คุณยายตื่นเช้าทุกวันเลยเนาะ
ปีห้า
ตีห้าแล้วนอนกี่โมงครับกลางคืน
นอนสองยาม
โอ้นอนเที่ยงคืนเลย
ได้เลยค่ะได้ได้
กลางวันได้นอนบ้างค่ะ
เออเอามาถ่ายถ่ายก่อน
อะไรตกก็เปล่า
กระดาษอะไรอ่ะ
อ่าถ่ายก่อนเดี๋ยวจะไปหยิบไปเอาถ่ายไป
หนึ่งสอง
ไม่ไม่โอเคไป
สองรูปสองรูปอีกรูปหนึ่ง ให้หกรูปเลยค่ะ
กราบเลยครับคุณยายกราบแล้วนะครับคุณยายอวยพรผู้ฟังหน่อย
ขอบคุณมากที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติประชา
โอ้ยเอาผู้ฟังดิอวยพรผู้ฟังผู้ฟังให้ผู้ฟังแข็งแรง
ประชาชน
อันนี้
ยินดีต้อนรับ
โอ้ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณมากในความเมตตาอารีดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดและ
โอ้ขอบคุณนะครับคุณยายขอบคุณนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะครับเคยมาแต่ข้างนอกไม่เคยเข้ามาเจอข้างในมาตลาดตรงข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ท่านสมภารนี่ท่าน
ท่อระบายน้ำอันเนี้ยฮะตันฮะ
อ๋อ ครับ
ระบายน้ำอันเนี้ย
อ๋อมันต่ำตันใช่ไหม
ปั่น
โอเคเดี๋ยวลองดูครับได้ครับขอบคุณนะครับคุณยายบ๊ายบาย น้ำท่วมนะโอเคท่านผอฝากด้วย ได้จ้า